สวัสดีครับ ผมนายอภิสิทธิ์ประสงค์ทรัพย์นะครับ จากทีม Infinite Motion นะครับ ก็ศึกษาอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ชั้นปีที่ 3 วันนี้ผมก็มาในผลงานเพลงอยากให้เธอลองของ musketeers นะครับ ในโครงการของ ChannelV Honda We Fun Contest นะครับ ผมนำเสนอในมุมมองของคนที่กำลังจะมีแฟนหรือว่า คนที่กำลังมีความรักนะครับ เพราะผมเชื่อว่า คนที่กำลังมีความรักเนี่ย ต้องมีความสุขและสนุก ในขณะที่เขากำลังจีบใครคนหนึ่งอยู่ แล้วผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้หลายๆคนที่มีแฟนหรือกำลังมีความรักอยู่เนี่ย ต้องเข้าใจดีครับว่าการค้นหาวิธีต่างๆในการซื้อใจเพศตรงข้ามหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันน่าสนุกขนาดไหน ผมก็อยากนำเสนอในสิ่งตรงนั้นครับผม
เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอสวย ที่สุดเลย ท่ามกลางผู้คนมากมายสายตาเธอเป็นประกายดังนางฟ้า มาตรงนี้ อยากจะมองอยากจะมองอยากจะมองลึกเข้าไป อยากจะรู้ในใจเธอนั้นคิดอะไร เธอจะเหงาเธอจะเหงา เธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหมเธอ โอ้ แค่อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรับใครจริงสักคน โอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน ค่ำคืนที่ดูเดียวดายฉันรอก็กลัวจะสายอยากจะขอ เข้าไปทัก ผู้คนก็เริ่มจางไปเวลาก็เริ่มหมดไปหยุดไม่ไหว ใจดวงนี้ เที่ยงคืน15 นาที ฉันนั้นแค่อยากขอแค่อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง เธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครจริงสักคน โอกาสที่ดีอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง เธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครจริงสักคน โอกาสที่ดีอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกันอยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองมาเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครจริงสักคน จะมีสักกี่หนจะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน